นะ อ่ะเข้ามากันนะหลังจากที่เครื่องกลางไม่ได้ไลฟ์มาประมาณเป็นอาทิตย์แล้ว นะแล้วนี่เครื่องนี้ก็ไลฟ์ทั้งวัน นะ ก็จัดของขวัญมาแล้วก็ตั้งคำถามกันได้เลยได้คนละหนึ่งคำถามเท่านั้นแหละนะ ถามกันได้คนละหนึ่งคำถามนะแต่ต้องจัดของขวัญมาหนึ่งชิ้นนะเป็น โดนัทก็ได้ นะ จัดมาเพียงคนละ 9,999 แชร์เพียงเท่านั้นนะ เราจะมาดูดวงกันเพียงคนละหนึ่งคำถามแหละนะรอบนี้ เป็นเวลาปกติแล้วนะที่มาเข้าตรงเนี้ย จัดเป็นเวลานะ จัดเป็นเวลา อ่ะเราจะมาดูดวงกันนะ
มือไม่ค่อยดีละ
เราจะมาดูดวงกัน